ราชธรรมล้ำเลิศเบื้องบารมี เย็นร่มภิรมย์ทวีทั่วแคว้น ประจักษ์ศักดิ์สิทธิ์ศรีสยามรัฐ จงรักนิรันดร์มั่นแม้น สุขซ้องสมานฉันท์ มหาฤกษ์อัญชลิตปลื้มประชุมพร ปราโมทย์โสตสโมสรสรรพพร้อม อานุภาพคุณากรประกาศิต สิริสวัสดิ์โสมนัสน้อม นบไท้ชัยเฉลิม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนิรุบลแสงทอง พนักงานคุมประพฤติชำนาญการ รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรัง